จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็คือในเรื่องของการถ่ายรูปนั่นเอง กล้องหน้านี่คือถ่ายรูปได้ชัดมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย beauty เขาเกลี่ยหน้าได้เป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ในเรื่องของความคมชัดนี่คือโอ้โหคมกริบเลยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับการใช้งานของเจ้าตัว Infinix Hot 11 Play นะครับ รุ่นนี้จุดเด่นก็คือในเรื่องของกล้องแล้วก็แบตเตอรี่นั่นเอง เพราะว่ารุ่นนี้ให้ความจุแบตเตอรี่มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ เรียกได้เลยว่าใช้งานระหว่างเช้าถึงเย็นไม่มีหมดอย่างแน่นอน เรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ได้มาทั้งหมดเนี่ย2สีนะครับ สีแรกที่ผมถืออยู่จะเป็นสี blue นะครับซึ่งสี blue เนี่ยจะมีการไล่เฉดสีด้วยนะ ด้านล่างนะครับจะกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่เฉดสีขึ้นมา จนกลายเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็กลายเป็นสีเทานั่นเองนะครับสวยงามไปแบบนะสำหรับสี blue ส่วนสีที่2ที่ได้มานะครับจะเป็นสีดำนั่นเองนะฮะ สีดำเนี่ยจะไม่มีการไล่เฉดสีนะ ซึ่งทั้ง2สีนี้นะครับด้านหลังเนี่ยจะมีลวดลายกราฟิกมาให้ต้องบอกว่าลวดลายกราฟิกนี่คือเท่ไม่เหมือนใครเลย แล้วก็มีการเคลือบเงามาให้เราด้วยนะครับ มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องก่อนเลย ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นไมค์สนทนานะครับ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จ น่าเสียดายมากๆเลยนะฮะ ราคา 4,000 กว่า แต่ว่ายังได้พอร์ตเป็นไมโคร USB อยู่ แล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบ แล้วก็จะมีปุ่ม power ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ด รุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตนะครับ มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับ ขนาดของหน้าจอต้องบอกว่าใหญ่มากนะ อยู่ที่ 6.82 นิ้วนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของสีสันความสว่างของหน้าจอเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ เหมาะกับการใช้ภายในบ้าน ภายในอาคาร ภายในห้องเรียน ภายในที่ทำงานอะไรแบบนี้มากกว่า ไม่เหมาะกับการเอาไปใช้ด้านนอกนะครับ ถ้าใครจะซื้อไปวิ่งพวก Grab พวก LINE MAN อะไรแบบนี้ foodpanda ไม่เหมาะนะ เหมาะกับการใช้ภายในอาคารมากกว่า ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ ก็คือดูพวก YouTube เนี่ยฮาร์ดแวร์จะสามารถดูได้ที่ 720p นะครับ แต่ก็จะมีเป็นบางคลิปเหมือนกันที่ทาง YouTube เขาปรับค่าความละเอียดให้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถดูได้จนถึง 1080p หรือ 1440p ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับ ด้วยราคาที่แบบว่าประมาณ 4,000 4,000 ต้นๆเนี่ย ได้จอ 60 Hz นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอรรถรสในการไถดูฟีดข่าวเล่น Facebook เนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ลื่นมากนะ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 263 ppi นะครับ อาจจะไม่ได้บอกว่าแน่นปึกเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นแบบพวกจอเกรดดีๆหน่อยก็จะประมาณ 400 กว่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ multi-touch หรือว่าการสัมผัสหน้าจอพร้อมกันเนี่ย รุ่นนี้ได้สูงสุดจะอยู่ที่ 5 จุดนะครับ ยังไม่ได้เป็นถึง 10 จุดนะ ส่วนการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับ รุ่นนี้ดีอยู่นะฮะ เพราะว่ารองรับการใช้งาน 2 หน้าจอได้ ด้านบนอาจจะดู YouTube ด้านล่างอาจจะดู Facebook ก็สามารถทำทั้ง 2 อย่างได้ไปพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันในส่วนของ CPU กันบ้างนะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้ได้ CPU เป็นของ MediaTek Helio G35 นะครับ ตัวนี้ Clock Speed เนี่ยวิ่งอยู่ที่ 2.3 GHz สถาปัตยกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะฮะ การทำงานของ CPU นี้จะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นั่นเอง ซึ่ง 8 หัวใหญ่จะประกอบไปด้วย Cortex A53 ทั้ง 8 หัวเลยก็เป็นแบบว่าหัวเล็กอะนะ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ มาพร้อมกับ Power VR GE 8320 นะฮะสำหรับ CPU ตัวนี้นะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปซะมากกว่า ใครที่เป็นสายโซเชียลอะไรแบบนี้เล่น LINE เล่นเฟซดูหนัง TikTok YouTube คือเหมาะเลย แต่ถ้าบอกว่าใครจะเน้นเล่นเกมนะฮะ แบบพวกเกมจ๋าๆ ต้องการเปิดแบบ frame rate สูง ปรับสุดอะไรแบบนี้ไม่เหมาะนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถ้าใครปรับต่ำหรือว่าปรับ low เนี่ยน่าจะพอเล่นได้อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเกมเนี่ยแนะนำว่าเป็นพวกเกมที่ง่ายๆ พวก Subway Temple Run เรียงเพชรอะไรแบบนี้ ซึ่งในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เกมที่ผมไป test มาเนี่ยจะเป็นเกม ROV นะครับ ในส่วนของการแสดงผลเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะปรับเป็นแบบสูงมากได้นะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของการเปิด 60 frame rate เนี่ยรุ่นนี้ยังไม่รองรับนะครับ ตัวนี้ผมไปตั้งค่าที่สนามรบมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเปิด 60 frame rate ได้นะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าผมตั้งค่าไม่ถูกหรือเปล่ายังไงไม่แน่ใจนะครับ60 frame rate นี่คือเล่นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วการเล่นแบบ 30 frame rate เนี่ย โอ้โห ถือว่าเล่นได้สบายๆนะครับ การแสดงผลสูงมากก็ไม่ได้มีปัญหากับตัวเครื่องแต่อย่างใดนะ ในเรื่องของความร้อนก็ไม่มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเล่นแค่ 30 frame rate ด้วยแหละ ช่วงเวลาที่เข้าตีนะฮะ ช่วงชุลมุนอะไรแบบนี้ frame rate ก็ไม่ตกไม่ร่วงไปกว่านี้แล้วนะครับ 30 frame rate นี่คือนิ่งๆ สบายๆเลยทีเดียว ในส่วนของ RAM กับ ROM นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 4 นะครับ ROM เนี่ยอยู่ที่ 64 กิก แน่นอนว่าอาจจะไม่พอสำหรับคนบางคนนะครับ บางคนอาจจะมีไฟล์เยอะหนังเยอะอะไรแบบนี้ ซื้อ micro SD card มาใส่นะครับสำหรับรุ่นนี้รองรับสูงสุดจะอยู่ที่ 512 กิกนะครับ ส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 11 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน7.6 นะครับ ยังไม่ใช่เวอร์ชัน10 นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นพวก UI นะครับ รูปแบบตัวอักษรต่างๆนะฮะ ไอคอนต่างๆเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับนะพวกไอคอนเนี่ยอาจจะยังเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นพวก Infinix Note 11s อะไรแบบนั้น โอ้โห UI ใหม่แบบพวกตัวไอคอนอะไรต่างๆ คือดูดีหมดเลยนะฮะ ตัวนี้ยังคงเป็นตัวเก่าอยู่นะ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ ก็ยังดีอยู่นะฮะ เพราะว่ารองรับได้ทั้ง 2 ความถี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็ยังสามารถรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การรับสัญญาณ เฮ้ย รุ่นนี้รับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับพวก Wi-Fi หลุดอะไรแบบนี้เลย ในส่วนของกล้องหน้านะครับ รุ่นนี้ความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งการถ่ายแบบกล้องหน้าเนี่ยก็ถ่ายได้ 3 แบบนะครับ แบบแรกจะเป็นการถ่ายแบบ AI Cam นะครับ แบบที่ 2 ก็คือการถ่ายด้วยโหมด Beauty โหมด Beauty เนี่ยสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ ให้รูปแบบของใบหน้าเนี่ยมีขนาดที่เพียวเล็กลงอะไรแบบนี้เนาะสามารถปรับได้นะ แล้วก็ปรับรูปแบบของดวงตาได้นะครับ ปรับให้ผิวหน้าเนี่ยมีความสว่างสดใสมากยิ่งขึ้นก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน ส่วนแบบที่ 3 นะครับ ก็เป็นการถ่ายแบบ Portrait หรือว่าการถ่ายรูปบุคคลนั่นเองนะครับ ซึ่งการถ่ายรูปบุคคลเนี่ยตัวนี้ Beauty มันไม่ได้ทำงานไปด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยริ้วรอยมันก็อาจจะเห็นบ้างนะครับมาดูกันที่ไฟล์ที่ผมไป test มาหน่อยละกันนะฮะ การถ่ายรูปด้วยโหมด Beauty ถือว่าเป็นการถ่ายด้วยกล้องหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็รูปภาพออกมาสวยที่สุดแล้วนะครับ Beauty เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือเกลี่ยผิวหน้าได้เนียนเป็นธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆ สีสันโทนของภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้สีสดนะครับ ทุกคนต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะ อาจจะเป็นจืดๆสักนิดนึงนะครับ ฉากด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นจ้าๆหน่อยนะครับ มาดูกันที่การถ่ายด้วยโหมด Portrait กันบ้างนะครับ หรือว่าการถ่ายด้วยโหมดบุคคลเนาะ หน้าเนี่ยอาจจะสดไปสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้มีโหมด Beauty เข้ามาทำงานด้วยนะครับการตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยขอบอาจจะมีฟุ้งๆหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้เนียนมากเนาะแล้วก็โทนสีเนี่ยก็เหมือนกันเลยกับการถ่ายแบบด้วยโหมด Beauty นั่นก็คืออาจจะเป็นจืดๆหน่อยนะครับฉากด้านหลังก็อาจจะเป็นจ้าๆสักนิดนึงนะฮะโดยรวมเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ่ายแบบ Portrait เนี่ยอาจจะต้องเอาไฟล์เนี่ยไปเข้าแอปตกแต่งอีกสักหนึ่งรอบนะครับถ้าใครอยากจะได้ผิวหน้าเนียนๆอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ให้กล้องมาใช้งานทั้งหมด2ตัว2เลนนะครับตัวแรกจะเป็นกล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่13ล้านพิกเซลแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยจะเป็น AI lens นะครับเรามาดูกันที่การถ่ายด้วยโหมดอาหารกันก่อนเลยนะครับไป test มาให้เรียบร้อยแล้วนะการถ่ายด้วยโหมดอาหารเนี่ยตัวนี้เจ้าตัว Hot 11 Play เขาก็สามารถที่จะแยกแยะวิเคราะห์ซีนต่างๆได้นะครับตัวนี้มันก็จะระบุว่าเป็นหมวดอาหารเนาะโทนสีโทนแสงที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะสีสด contrast จัดนะครับถ้าเป็นหมวดอาหารเนาะสีสันความคมชัดเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับได้ประมาณนี้ ส่วนการถ่ายพวกวิวทิวทัศน์นะครับถ้าเป็นการถ่ายกลางแจ้งบอกก็เลยว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของความคมชัดก็ชัดมากนะฮะกับความละเอียด13ล้านพิกเซลแน่นอนนะฮะเขาก็มีระบุแยกแยะซีนต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับก็ดีตรงที่ว่าเขามี AI ที่เข้ามาช่วยวิเคราะห์ประมวลผลอะไรแบบนี้เนาะถ้าเป็นการถ่ายวิวทิวทัศน์สบายๆเลยนะครับส่วนการถ่ายบุคคลนะครับตอนที่ผม test เนี่ยคือท้องฟ้าค่อนข้างมืดนะฮะไม่มีแสงแดดเลยแต่ว่ารายละเอียดความคมชัดถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับการถ่ายระยะใกล้อย่างเงี้ยตัวแบบก็ค่อนข้างคมชัดดีทีเดียวส่วนการถ่ายรูปด้วยโหมดบุคคลนะครับหรือว่าการถ่ายด้วยโหมด Portrait เนี่ยตัวนี้นะฮะความคมชัดถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันตัดฉากได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับอาจจะมีฟุ้งๆบริเวณขอบบริเวณเส้นผมขอบเสื้อขอบนิ้วอะไรแบบนี้นะฮะจะเป็นทุกรูปนะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะจะเป็นเกือบทุกรูปเลยอาจจะยังตัดขอบไม่ได้ดีมากนะฮะมาดูกันที่งานวิดีโอกันหน่อยนะครับวิดีโอกล้องหน้ากันก่อนเลยนะครับทุกคนสำหรับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดที่สามารถอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับมุมมองอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับอาจจะเป็นแคบๆสักนิดนึงสีสันของวิดีโอนะครับความสว่างความคมชัดเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพื่อนๆข้อเสียก็คือเวลาเดินมันมีอาการสั่นนะครับซึ่งโดยปกติแล้วในเรทราคาเนี่ยกล้องหน้าเขาจะไม่มีการสั่นอยู่แล้วนะครับส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับความละเอียดสูงสุดที่สามารถอัดได้จะเป็น 1080p 30 frame rate เช่นเดียวกันนะครับความคมชัดความสว่างเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับเวลาเดินมีอาการสั่นนะครับเพื่อนๆซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอ่ะคือในเรทราคานี้มันไม่ค่อยมีการสั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเดินก็อาจจะมีโยกเยกโยกเยกบ้าง จุดเด่นของตัวนี้นะครับก็คือมันสามารถที่จะจับโฟกัสเปลี่ยนโฟกัสได้ค่อนข้างที่จะไวมากนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันดีกว่าครับ มา test วิดีโอกล้องหลังกันหน่อยนะครับ 1080p 30 frame rate นะครับ pan ให้ดูไปรอบๆก่อนนะ อันนี้คือย้อนแสงนะครับย้อนแสงจะได้ประมาณนี้เนาะ มา test การเดินดูหน่อยแล้วกัน ตัวนี้ไม่มีการสั่นนะครับ เวลาเดินมันก็อาจจะมียกเยกยกเยกสักนิดนึงนะ มา test โฟกัสลองดูหน่อยแล้วกัน ระยะใกล้นะครับ ระยะไกล ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ให้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับแถมยังมี power marathon เนี่ยมาช่วยจัดการในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะให้เราเนี่ยใช้ได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นอันนี้คือไม่ต้องกลัวแบตหมดระหว่างวันอย่างแน่นอนส่วนใครที่ถามหาว่ารุ่นนี้สามารถที่จะโคลนแอปได้หรือเปล่าได้นะซึ่งแอปที่เขารองรับเนี่ยจะมี Facebook Instagram Messenger อะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยอยากจะให้ทางแบรนด์ Infinix เนี่ยสามารถที่จะโคลนแอปได้หลายๆแอปมากกว่านี้นะฮะหลายๆคนก็อยากจะได้พวกโคลนแอปพวกแอป Line อะไรแบบนี้เนาะ Twitter อะไรแบบนี้นะฮะอยากจะให้มันรองรับหลายๆแอปหน่อยส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้านะครับแล้วก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ โอเคเพื่อนๆมา test กันในส่วนของงานลำโพงกันหน่อยนะครับรุ่นนี้มีลำโพงมาใช้งานแค่ตัวเดียวนะครับอยู่บนหน้าจอนั่นเองนะก็คือลำโพงที่เราเอาไว้สนทนานั่นแหละจริงๆเนี่ยให้ลำโพงด้านล่างมาผมว่าน่าจะโอเคมากกว่านะเพราะว่าลำโพงบนหน้าจอส่วนใหญ่ผมเห็นมาหลายรุ่นอะคือเสียงมันไม่ค่อยดีนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาลอง test ดูก่อน
ว่าเธอ
อันนี้คือเปิดสุดแล้วนะ
อยู่เต็มหัวใจ
เบสค่อนข้างบาง
ทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็น
เสียงจะเป็นออกแนวแหลมๆอ่ะ
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจ
เสียงแซกเสียงกลางเสียงคนร้องก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าคมกริบอะไรมากมาย
รู้ถึงเธอจะปิด ยอมให้เธอหลอกกัน
โอเคทุกคนและนี่ก็คือรีวิวการใช้งานนะครับของเจ้าตัว Infinix Hot 11 Play นะครับราคาประมาณ 4,000 ต้นๆประมาณนี้เนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็มีวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตามช็อปต่างๆโอเปอเรเตอร์ต่างๆไปหาซื้อตามร้านตู้เนี่ยมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับส่วนถ้าใครอยากจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วลิงก์ที่ผมแปะไว้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่ได้รับเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับโอเคค่อนข้างครบถ้วนแล้วสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆดีๆแบบนี้มาจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ